เริ่มเลย
มาใส่ปุ๋ยยางกันนะครับ
อยู่ไหม
ตัวนี้พี่ชายสองคนนะครับมาช่วยใส่ปุ๋ยยางคนนี้นะครับ
ครับ
บกสวัสดีกล้องหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ตัวนี้เลือกเป็นตัวสิบสองสามหกนะครับสำหรับแปลงยางนะครับวันนี้นะครับเขาแก้วสิบสองสามหก
เหนื่อยปะ เหนื่อยปะ ปิดปุยเดี๋ยวรอครับ
มาดูเม็ดปุ๋ยกันนะครับ ปุ๋ยเขาแก้วสิบสองสามหกแนวเม็ดแล้ว อ่าเม็ดดำนะครับตัวนี้เป็น อี ซี บวกเคมีนะครับ เข้าในเม็ดเดียวกันส่วนหนึ่งบำรุงต้นยางอีกส่วนหนึ่งบำรุงดินนะครับ
อืม
แล้วก็มีอะมิโนเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ
อืม
กินเร็วกินได้นานน้ำยางออกสม่ำเสมอเพิ่มปริมาณน้ำยางนะครับ
เนี่ย ดูดิ
ดินดีด้วยนะครับ
รู้เรื่อง ดูดิ
โอเคนะครับ
อืม
ให้ดูเม็ดปุ๋ยแล้วนะครับ
อ่ะ
ก็จะทำการหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ
อ่ะ
ยางสิบไร่วันนี้ใส่ไปสิบกระสอบนะครับ
เป็นปูเลย
ให้ ไร่ละกระสอบไปเลยนะครับ
โอ้ย